ผมยืนยันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกองทัพไหนถ้าส่วนราชการอื่นเนี่ยอย่างที่ท่านจิรัฏฐ์มาบอกว่าเนี่ยกองทัพมีบ้านดีก็แสดงว่าผู้นำขององค์กรอื่นใช้ไม่ได้นะไม่ดูแลลูกน้องนะ
อ้าว
อ้าว
นี่คุณจิรัฏฐ์บอกว่าดีที่สุดในโลกใช่ไหม
ก็ถือว่า
แน่นอนครับ
จำนวนบ้านพักรับรองดีที่สุดในโลกนะ
เขาดูแลกันดีนะ แต่ถ้าเกิดหน่วยงานอื่นไม่ดูแลแบบนี้ผมถือผู้นำองค์กรข้าราชการบางส่วนยังไปเช่าห้องอยู่ไอ้อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ไม่ได้ทำไมคุณไม่ทำในงบประมาณล่ะ
อันนี้เห็นด้วยยอมรับเลยครับดูจากงบประมาณเนี่ยเราเข้าใจคือประชาชนชอบตั้งคำถามกับการซื้ออาวุธของกองทัพ
อืม
ในความเป็นจริงแล้วงบประมาณในการซื้ออาวุธกองทัพเป็นสัดส่วนให้น้อยนะครับนิดเดียวเองนะครับ
อืมอืม
ที่เหลือคือดูแลบุคลากรตัวเองหมดเลยล้วนๆงบลงทุนที่ใช้คำว่างบลงทุนเนี่ยคืองบในการก่อสร้างบ้านพักข้าราชการทั้งนั้น งบดำเนินงานคือเบี้ยเลี้ยง พูดง่ายๆคืองบบุคลากรจริงๆแล้วมันไม่ได้แค่ 50-60% อ่ะมันต้องเอาพวกนี้ไปเพิ่มด้วยมันจะกลายเป็น 7-80% เลยด้วยซ้ำเพราะเขาดูแลแต่ความเป็นอยู่
เอามันอยู่เป็นส่วนในหมวดงบลงทุนเหรอ
เขาไปอยู่นอกเหนือจากหมวดของบุคลากรอยู่แล้ว เขาไป ถูกซ่อนไว้เยอะแยะไปหมด ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นงบประมาณในการถวายความปลอดภัยอย่างเงี้ย
ทางนี้ก็บอกว่า ก็เป็นเรื่องดีแต่ทางโน้นก็บอกว่ามันดีเกินไปนะสวัสดิการมากขนาดนี้เนี่ย
อ๋อแน่นอนครับก็ทำรัฐประหารไม่ตั้งกี่รอบแล้วครับทุกครั้งที่ทำก็ต้องเอาใจเอาอย่างนี้นะครับไอ้คำที่บอกว่า
เออ
ที่สุดในโลกเนี่ยมันไม่ได้มีที่สุดในโลกแค่หอพัก มีนายพลมากที่สุดในโลก
อันนี้กำลังลดอยู่
มีสนามกอล์ฟเป็นของตัวเองมากที่สุดในโลก
อืม
มี ปั๊มน้ำมันเป็นของตัวเองมากที่สุดในโลก
อืม
มีธุรกิจเป็นของตัวเองมากที่สุดในโลก มีอัจฉริยะอยู่ในนั้นมากที่สุดในโลก
คือ
ทำอะไรก็ได้พี่สรยุทธครับเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจได้ทุกอย่าง น้ำมันปิโต ไฟฟ้าประปาสายการบินอะไรครับทำได้ทุกอย่าง
เออ
มีธุรกิจอะไรบ้างขุดเจาะน้ำมันมีบ่อน้ำมันของตัวเองนะครับที่ฝางที่เชียงใหม่
อืม อืม อืม
ปล่อยให้เช่าสถานที่เยอะแยะไปหมดตามปั๊มเนี่ยปล่อยให้เช่ามีตั้ง150ปั๊ม มีโรงแรมอีกเป็นเกือบ100โรงแรม จัดพรีเวดดิ้งก็ได้ มีหอประชุมมากที่สุดในโลกไม่เคยมีหน่วยงานไหนในประเทศนี้ที่มีหอประชุมเยอะเท่านี้
มีโรงแรมอะไร
โรงแรมของทหารนี่มีเกือบเป็นร้อยนะครับเป็นร้อยที่นะครับที่ให้ประชาชนเข้าไปใช้
บ้านพักสวัสดิการที่ก็เปิดรับเหมือนทหารเรือเขาก็มีอาคารแบบใครไปเที่ยวหาดนางวอนก็ไปพักอะไรเงี้ยครับ
ทหารเรือนี่ล่าสุดคืนละ10,000 กว่าบาทนะครับ มีเรือยอชต์ให้เช่าใช้ใช่ครับ
ค่าเช่า มีระยอต
มีเรือให้เช่าใช้ด้วย
ว่าต่อที่สุดในโลกอ่ะ
เยอะมาก ทำอะไรผลิตน้ำผลิตไฟฟ้าผลิตน้ำประปาทำสวนปาล์ม ทำเหมืองหิน มีอะไรไม่ทำบ้างดีกว่าครับนี่คือยอดนักธุรกิจแล้วครับ
สนิทกันไหม
รู้จักครับ
เจอกันบ่อยครับในสภา
อยู่ในเป็นฝ่ายค้านมาด้วยกัน
เป็นฝ่ายค้านมาด้วยกัน
ครับ
ผมต้องถามในเบื้องต้นก่อนเลยว่าคุณจิรายุ เขาบอกคุณเปลี่ยนไปจริงๆไหมตั้งแต่เป็นฝ่ายค้านกลับมาเป็นรัฐบาล
ผมว่าถ้าเกิด น้องจิรัฏฐ์ไปอยู่ฝ่ายรัฐบาลก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละครับเพราะว่ามันทำหน้าที่ต่างกัน ตอนเราเป็นฝ่ายค้านเราก็ไม่มีหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาล
อืม
พอวันนี้เรามาเป็นรัฐบาลเราก็มีหน้าที่อธิบายเรื่องของรัฐบาล
อืม
ผมว่าไม่ได้เปลี่ยนไปหรอกครับคนมาอยู่ในสถานะไหน มันก็ต้องทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับ
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าท่านมาอยู่เป็นรัฐบาลท่านก็ต้องทำแบบผมนี่แหละ
ขอให้มาเป็นรัฐบาล
ถูกต้องถ้าก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลเนี่ย
ไม่ได้ขอถ้ามาเป็น
ถ้า
ก็ต้องเป็นแบบนี้
ก็ต้องปกป้องหรือว่าก็ต้องอธิบายเรื่องที่รัฐบาลโดนกล่าวหาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
เป็นเรื่องบทบาท
ถูกต้องครับ
เป็นอย่างนั้นไหมคุณจิรัฏฐ์
ก็เกือบจะได้เป็นแล้วครับ ก็เลยยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ก็เราก็มีแนวทางของเราครับพรรคก้าวไกลก็มีแนวทางของเรามีวิธีการของเรา
คุณเข้าใจบทบาทเขาไหม
เข้าใจครับเข้าใจเงื่อนไขเข้าใจแรงกดดันหลายๆอย่างเข้าใจครับ
ตอนนี้ จุดเริ่มต้นก็คือคลิป ใน YouTube พี่กระพลอยของน้องพลอย เรื่องทหารมีไว้ทำไม แล้วคุณจิรัฏฐ์ก็เลยออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องตรวจสอบ โดยเฉพาะเรื่อง มีการไปจ้างผ่านบริษัทคนกลางแล้วไปจ้างน้องพลอยอีกทีหนึ่งใช่ไหมเอาเริ่มนี้ก่อน อ่ะ
คือมีข้อมูลเยอะครับว่าที่ส่งมาให้ผมเนาะว่ามีการจ้างผ่านบริษัทคนกลางไปยังอินฟลูเอนเซอร์ช่องยูทูบเบอร์ต่างๆเต็มไปหมดเลย มันก็ไปตรงกันกับ การจัดซื้อจัดจ้างของกองทัพ ที่ในส่วนของงบประมาณของหน่วยงานประชาสัมพันธ์
มันตรงตรงไหน
เกิดโครงการเนี่ยใช้ชื่อโครงการประมาณว่าสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับกองทัพจ้างอินฟลูเอนเซอร์เพื่อประชาสัมพันธ์ผลงานกองทัพผ่านทวิตเตอร์ใช้คำแบบนี้เลยนะครับ30 40ประมาณ 30-40 โครงการต่อปี ปีที่แล้วเนี่ยประมาณสัก9 9 ถึง 10 ล้านบาท30 โครงการ
ปี67นี่ก็มี
ที่ใช้คำพูดที่ใช้ชื่อโครงการแบบนี้นะครับสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับกองทัพ
สร้างรับภาพลักษณ์ที่ดีมีอะไรบ้างคำพูด
สร้างภาพ
ยกตัวอย่าง
ผมยกตัวอย่างนะครับ โครงการจ้างประชาสัมพันธ์
ปฏิบัติการจิตวิทยามีไหม
อันนี้ยังไม่มีครับอันนี้ประชาสัมพันธ์อย่างเดียวโครงการจ้างประชาสัมพันธ์ทางสื่อโซเชียลมีเดียหรืออินฟลูเอนเซอร์ต่างๆอันนี้ 300,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างเงี้ยครับเป็นประมาณเนี้ย จ้างอินฟลูเอนเซอร์ผ่านทวิตเตอร์ เผยแพร่ผลงานของกองทัพผ่านสังคมออนไลน์อันนี้อีก 300,000 อันนี้เหมือนกัน นะครับแต่จริงๆแล้วต้องฝากพี่จริยุทธ์ด้วยนะครับ30 โครงการเนี่ยผู้รับเหมาแค่2เจ้าเองนะครับสลับกันไปสลับกันมาอยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาชื่อบริษัทให้
ก็แปลว่าทำให้คุณจิรัฏฐ์เชื่อว่ามีคนกลาง เพราะมันเจ้าสองเจ้าสลับไปสลับมาแล้วก็ไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์
คือ มีคนส่งมาให้ผมดูแต่เป็นไลน์นะครับเป็นคลิปไลน์ที่เขาคุยกันระหว่างคนที่ทำงานอยู่ในบริษัท production ก็แต่เขาไม่กล้าที่จะให้เปิดเผยแต่ว่ามันก็เป็นคลิปที่คุยกันว่าอ๋อนี่เป็นบริษัทที่ส่งต่อมานะ
เพราะฉะนั้นคุณจิรัฏฐ์เห็นว่าเป็นยังไง
คือ ก็ไม่ได้แปลกใจครับที่ผ่านมาเราก็เห็นว่ากองทัพทำ propaganda กับประชาชนตลอดเวลาอยู่แล้วหลายสิบปีที่ผ่านมาก็ทำแบบนี้มาตลอดไม่ใช่เพิ่งทำ
แล้วจะไปตรวจสอบเขาไม่ใช่เหรอ
คือ ต้องบอกว่าถ้าเอางบประมาณไปจ้างเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนความคิดได้ละเพราะมันงบประมาณแผ่นดิน ผมไม่เคยเห็นหน่วยงานไหนทำแบบนี้นะครับ มีหน่วยงานไหนต้องทำคอนเทนต์อวยตัวเอง บ้าง
อืม
งบประชาสัมพันธ์มีทุกหน่วยงานครับ สาธารณสุขอะไรมีหมดครับ แต่หมอไม่เคยต้องทำคอนเทนต์เพื่อบอกว่าเขาเสียสละทำงานช่วยผู้ป่วย นอนไม่ได้นอนหลับกี่ชั่วโมงอะไรไม่เคยมีครับพยาบาลก็ไม่เคยมีต้องบอกว่าต้องเข้าเวรกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง
อืม
เพื่อที่จะเสียสละเพื่อคนป่วยเพื่อคนไทยเพื่อชาติมีแต่ทหารเท่านั้นกองทัพเท่านั้น
คือถ้าจะประชาสัมพันธ์งานที่ทำ
เขาต้องประชาสัมพันธ์งานภารกิจที่ตัวเองรับผิดชอบ ไข้เลือดออกโควิดวิธีการล้างมืออ่ะเนี่ยประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานอื่นเขาเป็นแบบนี้
อืม
แต่ประชาสัมพันธ์ของกองทัพสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กองทัพ
แต่ของทหาร ว่าลำบากยังไง
ต้องการให้คนให้ประชาชนรักกองทัพ
อืม
เพื่อ ทำไมเรามีหน่วยงานราชการที่ต้องการให้ประชาชนรักตัวเอง ใช้งบประมาณเราด้วยนะครับ
อืม ใช้เงินภาษี
ใช้เงินภาษีมาทำให้ประชาชนรักตัวเอง ไม่ใช่ภารกิจหน้าที่ของกองทัพเลยสักนิดเดียว
โฆษก กระทรวงกลาโหมฝ่ายการเมืองจิรายุห่วงทรัพย์ ไม่ใช่ภารกิจเลยนะกองทัพที่จะต้องมาทำประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรัก
ครับ แต่เอกสารที่คุณจิรัฏฐ์อธิบายเมื่อกี้เนี่ยผมดีใจนะครับ
อืม
เพราะผมเป็นผู้ประสบภัยจากกองทัพมาตั้งแต่ปี 57 ผมถูกจับไปขังมาปี
อืม
57 7 วัน
อืม อืม
แล้วตั้งแต่นั้นมาผมก็ตรวจสอบกองทัพมาโดยตลอดในยุคคสช.
อืม ครับ
เอกสารแบบนี้คสช.เราไม่เคยเห็นนะฮะ เพราะเขาปกปิดเรียบร้อยมันมีงบลับมันมีโน่นนี่นั่น
อืม อืม อืม
แต่พอมาเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นความสวยงามนะ ถ้าผมอยู่ฝ่ายค้านแบบนี้ผมก็ตรวจสอบแบบนี้นะครับ ก็มีหน้าที่ที่กองทัพต้องอธิบายว่าคุณไปจ้างคนกลางหรือคุณจะจ้างภาษาเราเรียกก็คือจ้างเอเจนซี่เนี่ยแหละ
อืม อืม
เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะคุณไม่มีความรู้ใช่ไหมหรือคุณไม่ถนัดเรื่องการทำพวกนี้ใช่ไหม
อืม อืม
ถ้ามันทำแล้วมันเป็นประโยชน์เป็นความมั่นคงของกองทัพคนชอบทหารแล้วทหารออกไปช่วยน้ำท่วมได้เยอะไปช่วยอุทกภัยได้เยอะภัยพิบัติอะไรได้เยอะ มันควรไหมอันเนี้ยกองทัพก็ต้องตอบ แต่ผมบอกเลยว่าข้อมูลที่ท่านพูดเนี่ยผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นนะพี่ยุทธผมเป็นกรรมาธิการงบประมาณปี 62 63 64 65เนี่ย
อืม อืม
ไม่ค่อยเห็นนะ
อืม
เริ่มมามีประมาณปีสัก64 65ที่เราอยู่ฝ่ายค้านด้วยกันเนี่ยก็ถามเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าการจะตั้งอินฟูหรือคนที่ดังในสังคมผมว่ามันมีมานานแล้วแหละครับ
อืม
กองทัพเกาหลีใต้ก็ทำกองทัพอเมริกันกองทัพยุโรปเขาก็ทำกัน
อืม
แต่ถามทำแล้วเนี่ยมันโปร่งใสไหมอันเนี้ยฝ่ายค้านก็มีหน้าที่ตรวจสอบ
อืม
3-4 แสนคุณทำแล้วเฮ้ยมันออกมามันโอเคใช่ไหม
อืม
แทนที่คุณจะต้องไปใช้งบลับคุณเอามาเปิดเผยบนโต๊ะแบบนี้ดีไหมไอ้อย่างเงี้ยผมว่าดีนะ
คือกำลังบอกว่าดีเลยโปร่งใส
ใช่นะเขาได้เห็นไงฮะแต่ปกติผมไม่เคยเห็นนะ
ต่างประเทศก็ทำก็บอกอย่างนั้นถูกไหม
ปกติผมไม่เห็นเอางี้ก็แล้วกัน
อืมไม่ต่างประเทศก็ทำ
โอ้เยอะแยะเลยครับพี่ยุทธจะเห็น
ไม่ต่างประเทศเขาทำ
บางทีเห็นทหารสวยๆไหมครับเปรียบเทียบกัน1 ใน 10ของโลกทหารสวยอันนั้นก็ ทำมาจากกองทัพของแต่ละประเทศทั้งนั้น
อืม
ทหารบางประเทศไปช่วย UN กู้ภัยน้ำท่วมไปช่วยญี่ปุ่นไปเสร็จก็ถ่ายรูปมาส่งกระแชร์กันกระจายกันทำภาพไฮไลท์อยู่ภาพหนึ่ง มันก็เป็นหน้าที่ของกองทัพที่เขาต้องทำครับ
อ่ะ คุณจิรัฏฐ์นี่ทางนี้บอกนี่เป็นนิมิตหมายที่ดีนะโปร่งใส
ได้เห็น
และที่ไหนเขาก็ทำ
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า30โครงการที่ผมเอามาพูดเนี่ยของงบประมาณปีของพลเอกประยุทธ์เป็นนายกอยู่สมัยที่แล้ว
อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้โชว์ในเอกสารงบประมาณไม่ได้โชว์ในกรรมาธิการงบประมาณด้วย
อืม
ในสภาไม่มีใครรู้เรื่อง
อืม
ผมไปหามาจากเว็บไซต์ที่เขาไปลงไว้แล้วผมก็โชคดีที่ไปได้มา
อืม
ไม่เคยรู้เลยว่า9ล้านที่เอาไปทำประชาสัมพันธ์ทำอะไรบ้างเราไม่เคยรู้
อืม
สภาไม่เคยรู้
อืม
แต่ว่าโชคดีที่ไปหาในเว็บไซต์ของกองทัพได้มาเนี่ยก็เลยเพิ่งจะรู้เท่านั้นเองครับ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้น ก็ยังเป็นแดนสนธยาอยู่เหมือนเดิม
อืมอืม
แต่ว่าเรื่องหน้าที่เนี่ย
อ่ะก็แปลว่าเขาไม่ได้เสนอเข้ามาตามระบบปกติ
ใช่ครับ
คุณต้องไปค้นหามา
ใช่ครับ ทุกกองนะครับกองทัพอันนี้ที่ผมพูดที่กองทัพบกอย่างเดียวด้วยนะครับ
อืม
กองทัพเรือผมหาไม่เจอ
อ่ะ
กองทัพอากาศผมยังหาไม่เจอ
อ่ะท่านี้
ไม่รวมกับ IO นะ
อ่ะ ท่านี้คุณบอกว่ายังไงนะ ไม่มีหรอกที่อยู่ดีๆต้องมาทำประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรัก ไม่ใช่ประชา PR ได้คือ PR ผลงาน ถูกไหมคุณก็บอกอย่างนั้นถูกไหม
จะ PR
ผลงานแปลว่า กองทัพได้เข้าไปช่วยเหลือประชาชนอย่างนั้นไหมหรือยังไงไอ้ตรงนี้ที่ต้องตีความคุณจิรายุบอกก็ปกตินี่
คือ ผมไม่เคยเห็นหมอออกมาทำคลิปหรือมาแถลงว่าวันนี้รักษาคนไข้หายไปกี่คน
มันก็พอมี
เจ้าหน้าที่สรรพากรไม่เคยบอกว่าทำโครงการเก็บภาษีได้มากปีนี้ วันนี้เก็บได้เท่าไหร่ไม่เคยบอก มีกองทัพเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าผลงานตัวเองวันนี้ไปบริจาคเลือดให้สภากาชาดมานะวันนี้ไปทำข้าวผัดแจกประชาชนนะวันนี้ไปซื้อข้าวเปลือกจากประชาชนนะ
ก็พอมีถ้าถึงนี้ผมไม่ได้เข้าข้างนะ
ครับ
มีบ้างถ้าลักษณะนั้นนะ
ก็มี
ใช่ครับก็ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าทำทำไม
คื อถ้า
ก็มีแต่ว่าไม่เข้าใจว่าทำทำไม
ใช่ครับ
ภาพลักษณ์มันติดลบมาตลอด ตั้งแต่ปีมีการปฏิวัติมาในประเทศไทย
อันนี้พูดถึงทหารเลย
ถูกต้องอันนี้ทหารโดยตรงยอมรับ
เออ เออ
ผมบอกมาตั้งแต่49ปฏิวัติท่านนายกทักษิณ พอมา57ปฏิวัตินายกยิ่งลักษณ์
อืม
หลังจากนั้นภาพลักษณ์ของทหารมันตกต่ำนะครับ
อืม
ในเชิงของประชาชนมีอยู่ยุคหนึ่งสมัยรสช.นู่นปี35เลยตอนนั้นก็มีเห็นไหมฮะตอนแรกๆก็ดีเอาดอกไม้ไปวางพอหลังๆคนก็บอกเฮ้ยทหารใช้ไม่ได้แล้วแทนที่จะออกมาปฏิวัติโดยสรุปแล้วครับว่า
อืม
งานประชาสัมพันธ์เนี่ยถ้าทำแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อประเทศก็ทำไปเถอะแต่ต้องโปร่งใสอย่างที่ฝ่ายค้านบอก
อืม อืม
อย่างที่ท่านบอกไม่เคยเห็นเนี่ยแสดงว่ามันมีจริงเพียงแต่ว่ามันอาจจะไปวางไว้ไม่ถูกที่หรือไม่ได้อยู่ในเล่มขาวคาดแดงที่เข้าไปสู่งบประมาณแผ่นดินเขาอาจจะเขียนรวมๆเป็นงบอะไรส่งเสริม
อืมอืม
ใช่
สถาบันงบประชาสัมพันธ์อะไรก็ว่ากันไปแต่รายละเอียดอย่างเงี้ยท่านต้องไปตรวจสอบแต่ผมบอกย้ำนะครับว่าถือว่าเป็นโอกาสดี ที่ฝ่ายค้านได้มีโอกาสผมเป็นฝ่ายค้านปี62พร้อมกับท่านนะครับ
อืม
จะขยับอะไรแต่ละทีเนี่ยเดี๋ยวก็มีทหารไปหาบ้าง
อืม
เดี๋ยวก็มีโน่นนี่นั่นบ้างยังไม่รวมก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกว่าเฝ้าบ้านกันเลยทีเดียว
อืมอืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถือว่าโปร่งใสมากขึ้นครับ
โปร่งใสมากขึ้นแล้วก็ คุณจิรัฏฐ์ติดใจไหมเรื่อง PR
อ๋อจริงๆแล้ว
ทางนี้ก็มาบอกว่าก็ PR ปกติ
มีทั่ว
คือ
ทุกกรมทุกกองครับ
จริงๆกองทัพมีปัญหาเยอะครับมีปัญหาหลายเรื่องถ้าเอาเรื่องเฉพาะเรื่องของการประชาสัมพันธ์อย่างเดียวเนี่ย โอ้โหพูดได้ทั้งวันก็ไม่หมดผมยกตัวอย่างเช่นเราเห็นคลิปของคุณพลอยใช่ไหมครับผมว่าเป็นคลิปที่ดีนะครับผมพอดีเอาสไลด์มาแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาภาพขึ้นก็ได้เดี๋ยวผมถือ
ไม่เป็นไร
iPad เอา
คือ
คือเป็นเรื่องที่ดีนะครับอย่างเช่นผมถามว่า2คนเนี้ย นี่คือ
เป็นทหารหญิงสองคน
ทหารสัญญาบัตรร้อยเอก
อืม
เดินทางขึ้นเครื่องบินจากกรุงเทพสังกัดส่วนกลางนะครับ
อืม
ไปดูแลอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งที่เชียงใหม่เชียงรายชายแดนเสร็จแล้วก็ไปปัตตานีไปอีสานต่อ3ที่ ใช้เวลาราชการไปนี่คือหน้าที่ของกองทัพที่ต้องไปดูแลขนาดนี้ผมถึงขอที่จะไปเที่ยวบ้างไงครับอยากไปเที่ยวสนามกอล์ฟบ้างอยากไปเที่ยวบ้านพักทหารบ้างเพราะว่าในเมื่อกองทัพดูแลดีมีรถตู้มารับถึงสนามบินมีอะไรมา ก็เลย
หมายถึงร้อยเอกหญิงสองคนนี้
ใช่ครับ
พาน้องพลอยไปทำรายการ
พาน้องพลอยไปทำ
ใช่ครับ
ที่เชียงรายแล้วเดี๋ยวจะไปต่อปัตตานี
ไปอีสานแล้วก็ปัตตานี
ใช่ไหม
ถ่ายทำเสร็จหมดแล้วใช่ครับ
ทำหลายภาค
กำลังตั้งคำถามว่า
คือ
ไม่ควร
มันใช่หน้าที่ไหม
ถ้าอำนวยความสะดวกเนี่ยก็คืออำนวยความสะดวกให้เข้ามาในสถานที่อันนี้เข้าใจได้แต่นี่ถึงขนาดต้องเสียค่าเครื่องบินพาไป ทั่วประเทศอย่างนี้ผมว่างบประมาณแผ่นดินนะครับ
แต่ผมว่าคุ้มนะ ผมจ้างพี่ยุทธมาขอถ่ายรายการกองทัพเรือหน่วยซิล
อืม
แล้วผมจะปล่อยพี่ยุทธนั่งเรือไปคนเดียว
อืม
เข้าไปเองมันเป็นไปไม่ได้
อืม
ผมเนี่ยเคยไปทำ20 ปีที่แล้วผมอยู่ไอทีวีผมขอไปทำหน่วยทำลายใต้น้ำจู่โจมหน่วยซิลของกองทัพเรือผมขอผบ.ทร.ตอนยุคนั้น
อืม เออ อืม
ท่านก็เซ็นมาก็มีนายทหารพันโทผมจำไม่ได้แล้วก็เอารถตู้ของกองทัพมารับผ่านเข้าไปเขาก็พาไปจุดนี้บีไปฟังโน่นนี่พานั่งเรือไปเกาะพระ
อืม อืม เออ
เสร็จเขาก็พามาถ่ายอีกจุดหนึ่งที่กองทัพอากาศ
เออ
ถ่าย F16
เออ
คือผมไปเองไม่ถูกหรอกคนนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ว่าก็ไม่ผิดที่ฝ่ายค้านจะตรวจสอบคือทำให้มันเป็นระบบกองทัพก็ต้องบอกแล้วต่อไปนี้อินฟูถ้าท่านสรยุทธจะไปทำรายการเดี๋ยวผมให้นายทหารพันโทกับนายร้อยเอก2คนไปดูแล
อืม
จะได้ถามนู่นนี่นั่นได้เพราะบางทีไปเข้ากองทัพมันต้องมีเอกสารนะครับอยู่ดีเดินไปจุดความมั่นคงเขาเขาไม่ให้เข้า
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นอะไรก็เป็นเรื่องปกติ
คือผมก็ดีใจนะครับจริงๆที่พี่จิรายุตอบมาว่า เข้าได้เดี๋ยวพาเข้ามีช่อง YouTube มี channel ทาง Facebook ทักมาขอไปด้วยกับผมเยอะมากเลย
ได้เลยครับ
อืมอืม
อยากไปเที่ยวบ้านพักทหารบ้างอยากไปเที่ยว ที่ในที่ทหารบ้างอย่างเช่นสนามกอล์ฟอย่างเช่นบ้านพักคอนโดของนายพล
หรือ บ้านพักองคมนตรี
ผมขอไปดูบ้านพักสวัสดิการทหาร
อืม
แต่ถ้าคนที่เขาจะอยู่ตอนนี้มันดันเป็นองคมนตรีเนี่ย อันนี้ผมช่วยไม่ได้เพราะผมไปขอดูบ้านพักทหาร
ไม่พูดเอาพูดชัดๆเลยคุณขออะไรเอาเขาอยู่ตรงนี้แล้ว
ก็ผมก็อยากเห็นบ้านพักของ พลเอกประยุทธ์ ซึ่งตอนนี้ถ้าเป็นองคมนตรีเข้าใจได้แต่ไม่ได้ยังไม่ย้ายออกนี่ครับก็ยังอยู่ในบ้านพักทหาร
ในฐานะอดีตผบ.ทบ.ใช่ไหม
ไม่รู้ฐานะอะไรนะครับแต่ก็ถ้ายังอาศัยอยู่ได้เนี่ยผมก็แค่ขอไปดูในบ้านพักสวัสดิการทหารเท่านั้นเองไม่ได้ขอไปดูบ้านพักสวัสดิการองคมนตรีนะครับ
ขอไปดูจริงๆจะไปถ่ายจริงๆขอดูจริงๆใช่ไหม
จริงๆครับ
หมายถึงจะขอเข้าไปถ่ายทำ
ใช่ครับ
แล้วถามกระทรวงกลาโหมอำนวยความสะดวกไหมให้ไหม
ไม่ต้องเอาทหารหญิงมารับผมสนามบินก็ได้เดี๋ยวผมไปเจอหน้าค่ายเลย แค่อนุญาตให้ผมเข้าไปก็พอแล้ว
คือมันต้องผมเข้าใจท่านเวลาทำงานนะผมเป็นฝ่ายค้านมาสมัยก่อนผมก็เรียกร้องเหมือนกันนะ
เออเออ
ว่าให้พลเอกประยุทธ์ตอนนั้นแกเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นหัวจะเป็นที่ปรึกษาพรรคอะไรของท่านก็แล้วแต่เนี่ย
เออเออ
ผมก็เคยเรียกร้องแล้วท่านต้องออกนะ
อืม
แต่พอวันนั้นเนี่ยมันมีกฎระเบียบของกองทัพออกมาชี้แจงบอกว่าผู้นำเหล่าทัพเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในบ้านพักทหารได้เมื่อเกษียณมี1 2 3 4 5มีขั้นตอนเขาก็ว่ากันไปแต่พอมาวันนี้เวลามันเปลี่ยนประชาธิปไตยกลับข้างแล้ว
อืม
มาอยู่ในอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการเลือกตั้งแล้วเนี่ย
อืม
วันนี้ท่านถูกโปรดเกล้าไปเป็นองคมนตรี
อืม
ผมไม่ได้มีหน้าที่ไปเป็นองครักษ์พิทักษ์ลุงตู่นะ แต่ผมก็แค่บอกในหลักการว่าเอ้ยถ้ามาขอกระทรวงกลาโหมเกิดอนุญาตไปมันจะงามเหรอผมก็บอกมันไม่งาม เพราะฉะนั้นเนี่ย
เอาใช้คำว่าไม่งาม
ผมบอกมันไม่งามที่ผมจะไปตอบได้ว่าให้ได้หรือไม่ให้ได้ผมก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยทางที่ดีที่สุดก็คือท่านต้องขอเจ้าของบ้าน
อืม อืม
นึกออกไหมครับส่วนการจะมารับข้างหน้าการจะเข้าไปผมว่ามันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยแต่บางเรื่องมันงามกับไม่งาม
อืม เออเออ อืม
ถ้าท่านเป็นคนทั่วไปวันนี้ผมอีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม
มุดท่านเลือกตั้งแพ้ที่ผ่านมาแล้วท่านไม่ได้เป็นอะไรเลยไอ้อย่างเงี้ยอ่ะก็ต้องมาพิจารณาอาจจะพาไปดูหน้าบ้านหน่อยอันนี้ทำได้ครับแต่ตอนนี้ผมว่ามันไม่เหมาะ
อืม เพราะเป็นท่านรับความ
ถึงไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ก็แล้วแต่เป็นใครก็แล้วแต่ถ้าเกิดท่านมีโอกาสขึ้นได้รับโปรดเกล้าไปเป็นองคมนตรีแล้วอยู่ดีๆมีคนไม่จำเป็นต้องเป็นสสหรือว่าเป็นใครนะครับ
อืม
ไปขอถ่ายบ้านท่านเนี่ย บ้านท่านกเป็นองคมนตรีขอไปดูหน่อยนอนยังไงกินยังไงผมว่ามันก็แปลกๆนะ
อืม
ไอ้อย่างนี้ผมว่าก็ยังไม่งาม
ไม่งาม
จริงๆบ้านพักข้าราชการทหารเนี่ยนะครับเยอะแยะเลยมีเป็นร้อยเป็นพันหลังน่าจะถึงหลักหมื่นหลังด้วยซ้ำเผลอๆ
อืม อืม
แต่ว่าที่ต้องเป็นบ้านพลเอกประยุทธ์เพราะว่าการที่เป็นองคมนตรีเกษียณไปแล้วยังอยู่บ้านพักหลวงซึ่งเป็นบ้านพักสวัสดิการข้าราชการทหารเนี่ยมันไม่งามไงครับ
อืม
มันไม่งามไงครับเลยต้องไปดู เห็นรั้วก็ยังดีทุกวันนี้ไม่มีใครเคยเห็นรั้วเลยนะครับ
อืม
ใช้งบประมาณล่าสุดเปลี่ยนแอร์กับสร้างกับทำรั้วเพิ่มไปเนี่ยผมจำไม่ได้เท่าไหร่แต่หลัก10 ล้านเนี่ยแหละเมื่อปี65ก็อยากเห็นว่าผลงานเป็นยังไงงบประมาณที่เอาเงินภาษีประชาชนไปทำรั้วเป็นยังไงเปลี่ยนแอร์มาแอร์พังหรือยังล้างมั้งหรือเปล่าก็อยากรู้ครับ
อืม อืม อืม
แค่นั้นเองแต่ประเด็นของผมจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องของบ้านพลเอกประยุทธ์อย่างเดียวคือมันมีอีกหลายที่ที่คิดว่าประชาชนควรจะรู้ว่ากองทัพทำอะไรบ้าง
หมายถึงบ้านรับรองของกองทัพ
ทั้งหลายแหล่ที่กำลังสร้างอยู่ในตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จตอนนี้ก็มีงบประมาณผูกพันอีกเกือบหมื่นล้านครับ
อืม
ที่เป็นบ้านรับรองอย่างเดียวนะครับ
บ้านรับรองคือนายทหารระดับสูงถูกไหม
ทั้งในฐานะระดับสูงทั้งชั้นประทวนเลย
อ้าวคุณจะรู้
คืออันนี้ขอได้ครับเพียงแต่ว่าจั่วหัวที่เราคุยกันวันนี้มันเป็นเรื่องบ้านองคมนตรีนะ
ประเด็นเรื่องท่านองคมนตรีเนี่ยคุณจิรายุบอกไม่งาม
คือผมว่ามันไม่งามเพราะเป็นบ้านท่านท่านต้องเป็นหมายถึงว่าท่านองคมนตรีต้องเป็นคนอนุญาตว่าให้เข้าไปถ่ายหรือเปล่า
อ่า อ่า
ส่วนที่ท่านอยู่เนี่ยก็ตามกฎระเบียบทั่วไปตามปกติที่กองทัพทุกกองทัพทางตำรวจก็มี
อืม
ทางหน่วยงานราชการอื่นๆเขาก็มีอยู่แล้วปกติ
อ่ะแต่ทางนั้นบอกว่าก็
ก็ถ้าไปดูบ้านอื่นๆน่ะก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
ก็ถ้าไม่ได้ไปก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับเพราะว่า
ไม่ได้ติดนะ
ก็พยายามจะไปตั้ง มีทุกคนก็อยากจะไปครับที่เนี่ยไม่เคยมีใครได้ไปนี่ครับถ้าผมไม่ได้ไปสักคนหนึ่งก็คงไม่เป็นไร
แต่ ตอนนี้บ้านพักรับรองทหาร
ครับ
อื่นๆอีกต้องเยอะ
ก็ไปได้ครับปกติเขาก็ไปใช้กันเยอะแยะนะครับหน่วยงานราชการอื่นๆเนี่ยขอไปพักขออะไรต่างๆก็ถ้าเป็นบ้านสวัสดิการที่เขาเปิดให้คนทั่วไปไปพักก็ไปหน่วยราชการก็มีส่วนลด
ดูได้ไหม
หรือถ้าไปภารกิจสำคัญจริงๆก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายส่วนบ้านรับรองของ
ไม่เขาหมายถึงบ้านพัก
คอนโดหรู
ประจำตำแหน่ง
เดี๋ยวเอาบ้านก่อนเอาบ้านพักก่อน
เอาบ้านนายทหารระดับสูง
ครับ
ก็จริงๆก็ไปดูได้แต่ถามว่าถ้าเขามีคนอยู่เนี่ยมันก็ต้องขอเจ้าของบุคคลเขาเราพูดคนละประเด็นก่อนนะครับอันนี้เราพูดถึงบ้านพักรับรองของยกตัวอย่างที่ท่านพูดก็คือบ้านของท่านองคมนตรีพลเอกประยุทธ์เนี่ยอันนี้จบไหมครับถ้าจบแล้วจบแต่ถ้ามาพูดเรื่องบ้านรับรอง
บ้านเป็นหลังๆ
คือบ้านอยู่อาศัยอ่ะ
ไม่ได้เป็น คงจะหมายถึงสมมติเช่นอดีตผู้บัญชาการทหารบกคนอื่นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับบ้าน
ได้ไหม
รับรองที่ไม่ได้ซื้อขาดกันนะครับที่ยังเป็นการยืมใช้อยู่ครับ ผมว่าอันนี้ประชาชนมีสิทธิ์ตรวจสอบได้นะ
ถูกครับมีสิทธิ์
โอเคบ้านพลเอกประยุทธ์ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดถึงก็ได้ ทั้งที่อันนั้นเนื้อที่3ไร่เลยนะครับที่ราชพัสดุที่ก็ของประเทศชาติเอาบ้านหลังอื่นที่เนื้อที่แค่100ตารางวาก็ได้ แต่ก็อยากเห็นว่าบ้านในค่ายทหารเขาอยู่กันยังไงมีคนรับใช้หรือเปล่า แล้วออกไปเซเว่นยังไงมีมอเตอร์ไซค์ขี่เล่นหรือเปล่าจักรยานเพราะว่าคลับเฮาส์เขามีพร้อมอยู่แล้วสระว่ายน้ำสนามเทนนิสสนามแบดเขามีพร้อม sport complex เขามีพร้อมทุกที่ทุกค่ายทหารอยู่แล้ว
คุณรู้ได้ยังไง
ผมเห็นแผนผังเห็นงบขอคือเขาของงบประมาณในการก่อสร้างมาล่าสุดขอที่ระยอง
อืม
นาวิกโยธิน
อืม
เราดูหนังฝรั่งเห็นนายกนาวิกโยธินกันใช่ไหมครับ
อืม
นาวิกโยธินไทยนี่ก็ งบประมาณ 1,800 ล้านปรับปรุงพื้นที่ sport complex สนามแบดสนามเทนนิส2สนามบ้านพักข้าราชการอะไรเต็มไปหมด
อืม อืม
1,800 ล้าน
อืม
ก็อยากเห็นอย่างที่ระยองก็อยากเห็น
อย่างนี้เข้าไปถ่ายทำได้ไหม
จริงๆพวกนี้เขาก็เข้าไปดูปกตินะครับ
ได้ใช่ไหม
ได้อยู่แล้วครับมันก็เป็นงบประมาณแผ่นดินนะทำไมจะดูไม่ได้ท่านฝ่ายค้าน
ยกเว้นว่าถ้ามีผู้ที่
เขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยไปเปิดห้องเขาดูมันก็ไม่ได้อะ
เขาอยู่ ถึงจะเป็นบ้านรับรองประจำตำแหน่งเขาแต่ว่าก็ต้องขอเจ้าของที่เขาอยู่ณเวลานี้
ถูกต้องใช่ครับถูกต้องครับจริงๆแล้ว
ถูกไหม
ผมก็เคยไปดู
คุณจิรายุก็บอกอย่างนั้นถูกไหม
ผมเคยเป็นประธานกรรมาธิการศาลอัยการองค์กรอิสระนะครับผมเคยไปดูบ้านขององค์กรอิสระ
อืม อืม
บ้านท่านผู้พิพากษาเขาก็พาไปดูผมไปดูเสร็จแต่ผมถามมีคนอยู่ไหมเขาบอกไม่มีอยู่
อืม
ผมก็ดูตอนนั้นที่มีปัญหาที่เชียงใหม่สร้างบนอะไรต่างๆเราก็ไปดูก็หลักการเดียวกันครับจริงๆไปดูได้แต่ถ้าระบุตัวบุคคลเลยวันนี้จะขอเข้าไปดูบ้านจิรายุของทรัพย์ผมบอกให้ผมไม่งามผมตากกางเกงในไว้ตวง
บ้าน ป่าแหวง
อ่ะจะเข้าได้ไงอ่ะ
อืม
มันคนละประเด็นกันนะครับ
ก็คงไม่ถึงขั้น คงไม่ถึงถ้ามีคนอยู่ก็คงไม่เข้าไปหรอกครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
อ่ะ
มันมีคือมันเป็นห้องว่างเป็นบ้านว่างเยอะครับ
ไปได้ครับ
ที่ติดป้ายว่าให้เช่าเนี่ยมันเยอะ
ฮะ
ที่ติดป้ายว่าให้เช่าเนี่ยเยอะไม่ต้องติดป้ายให้เช่าหน้าห้องก็ได้ครับเว็บไซต์
อ่ะท่าน
search เข้าไปเลยครับ Google เนี่ยที่เป็นอาคารห้องหอพักทั้งหลายของสวัสดิการทหารเอาผมลอง search เล่นๆท่านผู้ชมลอง search เล่นๆดู
หมายถึงเอาบ้านหลวงมาให้เช่าต่อ
ผมไม่รู้เป็นบ้านหลวงหรือเปล่าแต่ว่าเป็นหน่วยงานรัฐเป็นคนสร้างครับ หน่วยงานรัฐซึ่งกลาโหมเป็นคนสร้าง
อันนั้นแหละบ้านหลวงฮะ ถ้าหน่วยงานรัฐเป็นโครงสร้างไปสวัสดิการ
ก็ต้องเป็นสวัสดิการราคาก็ต้องถูกกว่าใช่ครับ
กำลังพลถูกไหม คุณจิรัฏฐ์ยืนยันว่ามีการเอามาเช่าต่อ
ลอง search Google เลยครับใครดูทีวีอยู่ search เอาเป็น Navi Place ก็ Navi Place
เออ
คราวนี้นี่ก็ขึ้นเป็นร้อย
อย่างนี้ครับ
ทั้งขายทั้งให้เช่า
ผมเข้าใจประเด็นนี้ผมเคยตรวจสอบอยู่พักหนึ่งนานแล้ว
อืม
คือสมมุติว่าพี่ยุทธเป็นนายพันมันเป็นตำรวจแล้วกันเป็นนายพันพี่ยุทธต้องได้สิทธิ์ในการอยู่บ้านพักตำรวจตชดสมมตินะ
อืม อ่า
บ้านหลังนี้เป็นบ้านต่างจังหวัดก็จะเป็นบ้านแนว2ชั้นมีพื้นที่จะร้อยอะไรก็แล้วแต่แต่พี่ยุทธบอกว่าเฮ้ยฉันมีบ้านอยู่แล้ว
อืม อืมอืม อืม
ฉันไม่อยู่
อืม
มี2ทางทางหนึ่งคือไม่รับ กับทางหนึ่งรับแล้วก็ไปปล่อยเช่าอันนี้มันก็ต้องตรวจสอบว่าขั้นตอนทางกฎหมายทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้อย่างที่ท่านว่าเนี่ยต่อไปนี้กองทัพก็ต้องออกระเบียบเลยเฮ้ยถ้าคุณได้สิทธิ์แล้วคุณไม่อยู่
อืม
คุณก็ห้ามเอาเช่าแต่มันจะเกิดกรณีอะไรรู้ไหมครับฉันได้สิทธิ์ฉันไม่อยู่ฉันก็เอาตู้ไปวางไว้ตู้หนึ่งแล้วบอกของฉัน
อืม
มันมองหลายมุมไง
อืม
เอาแบบไหนอันนี้กองทัพก็ต้องอธิบายให้ชัดเจนแล้วก็เขียนกติกาเลยว่าถ้าคุณไม่อยู่ คุณคืนหลวงไปแต่คุณต้องได้ส่วนอื่นไหมยกตัวอย่างเช่นรถประจำตำแหน่งของส่วนราชการ
อืม ถ้าไม่เอาก็จะได้อย่างอื่น
คุณไม่ใช้รถหลวงแต่คุณใช้รถส่วนตัวคุณเสียค่าสึกหรอคุณได้คูปองน้ำมันไป
อืม
มันก็ต้องไปเขียนกฎกติกาให้ชัดเจนไหม
อืมอืม
อันนี้ผมว่ามันก็แต่ที่ท่านบอกให้เช่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบ ว่าเขาเช่าเพราะเขาถือสิทธิ์อยู่แล้วแต่เขามีลงทุนซื้อบ้านเมียเขาอาจจะรวยแต่ผัวจนเป็นข้าราชการเมียไปซื้อบ้านแทนที่ฉันจะไปอยู่บ้านพักหลวงฉันก็ไปอยู่บ้านตัวเองไอ้บ้านนี้ฉันก็เลยปล่อยให้เช่าอันเนี้ยมันก็ต้องคุยรายละเอียดกันให้ชัดครับ
อืม อืมอืมอ่ะ
ก็ผมว่าน่าเป็นห่วง <laughs> เพราะว่าจริงๆเราไปดูรายละเอียดเราไปเขียนกฎหมายควบคุมได้ครับแต่ว่าปัญหายังไงก็เกิดเพราะว่าอะไรเพราะว่ากองทัพไทย มีบ้านพักข้าราชการของตัวเองเยอะที่สุดในประเทศนะครับ
อืม
ผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นกองทัพที่มีบ้านพักข้าราชการของตัวเองมากที่สุดในโลกด้วยซ้
อันนี้ยากตอบยาก
ำมี ไปเทียบกับทุกหน่วยงานในประเทศได้เลยครับตำรวจดีแฟตห้องนึงยังนอน5คน
อืม
นี่อยู่คอนโด3ห้องนอน2ห้องน้ำ2ที่จอดรถ1ห้องรับแขก1ห้องครัวริเวอร์วิวสาทร
อันนี้ที่ไหน ฮะ
เขตสาทรครับ950ล้าน
ริเวอร์วิว
28ชั้น
ริเวอร์วิว
ก็ติดแม่น้ำอะครับ
ผม
เออ
ใกล้ๆกับแม่น้ำ
แก้ประเด็นนี้หน่อยนะไม่ได้ไปเข้าข้างทหารเดี๋ยวคนทัวร์ลงลานจอดรถบ้านผมเต็มแล้วตอนนี้ทัวร์ลงเยอะ
เออ เอาคุณรู้ตัวนะ
ก็เฉยๆครับเพราะว่าก็ทำหน้าที่ต่างกันก็อธิบายพิยุทธไปแล้ว
หมายถึงจะถูกวิพากษ์วิจารณ์
ต้องบ้างก็แน่นอนก็ต้องฟังต่างมุมถูกไหมไม่งั้นคุณก็จะอวยทางอย่างเดียวเหรอ
ทางนี้เขาบอกว่า 18ชั้นใช่ไหม
28ชั้น
8ชั้น
28ชั้น ริเวอร์วิวคือวิวแม่น้ำได้ด้วยนะคือริมแม่น้ำ
อ๋อเห็นแม่น้ำเลยครับ
คือสูงขนาดนั้นมันก็เห็นอยู่แล้วครับ คราวนี้ผมจะบอกว่า
แล้ว3ห้อง2ห้องนอน
3ห้องนอนครับ
3ห้องนอน1ห้องรับแขก
2 ห้องน้ำ1ห้องรับแขก1ห้องครัว2ที่จอดรถ
มันมีเหตุอะไรที่ต้องทำขนาดนี้
ใช่ครับเพราะถ้าเป็นคอนโดทั่วไปถ้าไปซื้อเนี่ยที่สาทรเนี่ยผมว่ามี 30-50 ล้าน
ส่วนราชการในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีปัญหาเรื่องพื้นที่
อืม
ผมบอกเลยที่ท่านเรียกว่าคอนโดมิเนียมเนี่ยถ้าซื้อขายตามท้องตลาดเขาเรียกอย่างนั้น
อืม
แต่ถ้าเรียกบ้านพักข้าราชการเขาเรียกว่ามันคือแฟลต มันคือแฟลตพี่ยุทธนึกภาพผมเนี่ยลูก
28 ชั้นเรียกว่าแฟลต
เดี๋ยวพี่ฟังก่อนนะผมอยู่กับบ้านพักข้าราชการมาตั้งแต่เกิด
เออ
สมัยเด็กๆผมอยู่ตรง หลังเซ็นทรัลลาดพร้าวเป็นของตำรวจรถไฟพ่อเป็นตำรวจ
อืม
ก็อยู่เป็นบ้านไม้ นะครับมี2ห้องนอนเป็นบ้านไม้ๆพอหลังจากนั้นผ่านไปสักผมประมาณนัก 6-7 ขวบ มีแนวทางบอกว่าขอสร้างแฟลต
อืม
ขึ้นมา5ชั้น
อืม
ผมก็ขึ้นไปอยู่บนแฟลตนะครับปี 2520 ขึ้นไปห้องผมเป็นห้องรับแขกมีห้องนอนพ่อห้องนอนแม่มีห้องครัวเล็กๆแล้วก็มีห้องน้ำผมไม่รู้ว่ากี่ตารางเมตรแต่ผมเชื่อว่าไม่น้อยกว่า50ตอนนั้นนะ
อ่า อืม
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ย้ายไปอยู่ที่โรงพักคันนายาวตรงคลองสามวาบ้านผม
อืม ลูกตำรวจ
เขาก็ทำแฟลตลูกตำรวจ
อืม
พ่อเป็นสัญญาบัตร
สัญญาบัตร
พ่อเป็นสัญญาบัตรก็คือระดับในร้อยก็จะเป็นห้องแบบนี้
อืม อ่า
ประมาณสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่คราวนี้พอเหตุการณ์ประเทศมันเดินไปเรื่อยๆเขตในเมืองชั้นในเนี่ยเกียรติกายกว่าดีย่านนู่นต่างๆที่ดินมันแพงขึ้น
อืม
หน่วยงานราชการผมไม่บอกกองทัพอย่างเดียวนะจริงๆมีหลายหน่วยนะครับก็สร้างแฟลตแนวสูงขึ้น แนวสูงขึ้นไป คำถามคือว่าถ้าแฟลตแนวสูงขึ้นไปก็คือ20กว่าชั้นนี่แหละ
อ่า
ซึ่งผมเรียกว่ามันแฟลตเพราะมันไม่ได้ขายแบบคอนโดมิเนียม
อืม
คอนโดมิเนียมมันต้องมีส่วนกลางนิติบุคคลมีโน่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะแฟลตของราชการมันจะอีกแบบหนึ่ง
อืม
มันก็ถูกใส่เข้าไปโดยตำแหน่งและหน้าที่ของคน ยศใน10อาจจะอยู่ห้องหนึ่งเป็นสตูดิโอยศในร้อยอยู่ห้องหนึ่งมีห้องนอนอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแต่ถ้าคนเหล่านี้ไปอยู่ต่างจังหวัดเขาจะอยู่บ้านดีนะครับ ถ้าท่านไปดูบ้านผู้พิพากษาจวนผู้ว่าจะเห็นภาพแต่ในกรุงเทพมันทำไม่ได้มันก็ต้องแนวสูงถ้ามองแบบนี้เนี่ยก็เฮ้ยพวกคุณอยู่คอนโดมิเนียมสวยหรูแต่ถ้าถามเขาเลือกได้เขาอยากไปอยู่ต่างจังหวัดที่เป็นบ้านแนวระนาบจอดรถได้
เป็นบ้านหลังๆอืม
4-5 คันด้วยซ้ำมันก็ต่างกันวิธีคิดแต่เอาไปเช่าอีกเนี่ยอันนี้อีกประเด็นหนึ่ง
ปกติ เช่าเนี่ยต้องไปเช็คบิลกันไปตรวจสอบกัน
ถูกต้องไปเช็คกันทีหลังถูกต้องครับ
แต่ยืนยันมันคือที่พักราชการ
ก็แฟลตนั่นแหละ
และความแตกต่างคือประจำตำแหน่ง
ถูกต้องครับ
ตำแหน่งระดับไหนอย่างไรก็ตามความเหมาะสม ซึ่งยืนยันว่าเหมาะสม
ผมยืนยันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกองทัพไหนถ้าส่วนราชการอื่นเนี่ยอย่างที่ท่านจิรัฏฐ์มาบอกว่าเนี่ยกองทัพมีบ้านดีก็แสดงว่าผู้นำขององค์กรอื่นใช้ไม่ได้นะไม่ดูแลลูกน้องนะ
อ้าว
อ้าว
นี่คุณจิรัฏฐ์บอกว่าดีที่สุดในโลกใช่ไหม
ก็ถือว่า
แน่นอนครับ
จำนวนบ้านพักรับรองดีที่สุดในโลกนะ
เขาดูแลกันดีนะ แต่ถ้าเกิดหน่วยงานอื่นไม่ดูแลแบบนี้ผมถือผู้นำองค์กรข้าราชการบางส่วนยังไปเช่าห้องอยู่ไอ้อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ไม่ได้ทำไมคุณไม่ทำในงบประมาณล่ะ
อันนี้เห็นด้วยยอมรับเลยครับดูจากงบประมาณเนี่ยเราเข้าใจคือประชาชนชอบตั้งคำถามกับการซื้ออาวุธของกองทัพ
อืม
ในความเป็นจริงแล้วงบประมาณในการซื้ออาวุธกองทัพเป็นสัดส่วนให้น้อยนะครับนิดเดียวเองนะครับ
อืมอืม
ที่เหลือคือดูแลบุคลากรตัวเองหมดเลยล้วนๆงบลงทุนที่ใช้คำว่างบลงทุนเนี่ยคืองบในการก่อสร้างบ้านพักราชการทั้งนั้น งบดำเนินงานคือเบี้ยเลี้ยง พูดง่ายๆคืองบบุคลากรจริงๆแล้วมันไม่ได้แค่ 50-60% อ่ะมันต้องเอาพวกนี้ไปเพิ่มด้วยมันจะกลายเป็น 70-80% เลยด้วยซ้ำเพราะเขาดูแลกับความเป็นอยู่
เอามันอยู่เป็นส่วนในหมวดงบลงทุนเหรอ
เขาไปอยู่นอกเหนือจากหมวดของบุคลากรอยู่แล้ว เขาไป ถูกซ่อนไว้เยอะแยะไปหมด ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นงบประมาณในการถวายความปลอดภัยอย่างเงี้ย
อันทางนี้ก็บอกว่า ก็เป็นเรื่องดีแต่ทางโน้นก็บอกว่ามันดีเกินไปนะสวัสดิการมากขนาดนี้เนี่ย
อ๋อแน่นอนครับก็ทำรัฐประหารไม่ตั้งกี่รอบแล้วครับทุกครั้งที่ทำก็ต้องเอาใจเอาอย่างนี้นะครับไอ้คำที่บอกว่า
เออ
ที่สุดในโลกเนี่ยมันไม่ได้มีที่สุดในโลกแค่หอพัก มีนายพลมากที่สุดในโลก
อันนี้กำลังลดอยู่
มีสนามกอล์ฟเป็นของตัวเองมากที่สุดในโลก
อืม
มีปั๊มน้ำมันเป็นของตัวเองมากที่สุดในโลก
อืม
มีธุรกิจเป็นของตัวเองมากที่สุดในโลก มีอัจฉริยะอยู่ในนั้นมากที่สุดในโลก
คือ
ทำอะไรก็ได้พี่สรยุทธครับเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจได้ทุกอย่าง น้ำมันปิโต ไฟฟ้าประปาสายการบินอะไรครับทำได้ทุกอย่าง มีธุรกิจอะไรบ้างขุดเจาะน้ำมันมีบ่อน้ำมันของตัวเองนะครับที่ฝางที่เชียงใหม่
อืม อืม อืม
ปล่อยให้เช่าสถานที่เยอะแยะไปหมดตามปั๊มเนี่ยปล่อยให้เช่ามีตั้ง150ปั๊ม มีโรงแรมอีกเป็นเกือบ100โรงแรม จัดพรีเวดดิ้งก็ได้ มีหอประชุมมากที่สุดในโลกไม่เคยมีหน่วยงานไหนในประเทศนี้ที่มีหอประชุมเยอะเท่านี้
มีโรงแรมอะไร
โรงแรมของทหารนี่มีเกือบเป็นร้อยนะครับเป็นร้อยที่นะครับที่ให้ประชาชนเข้าไปใช้
บ้านพักสวัสดิการที่ก็เปิดรับเหมือนทหารเรือเขาก็มีอาคารแบบใครไปเที่ยวหาดนางวอนก็ไปพักอะไรเงี้ยครับ
ทหารเรือนี่ล่าสุดคืนละ10,000 กว่าบาทนะครับ มีเรือยอชต์ให้เช่าใช้ใช่ครับ
ค่าเช่า มีระยอต
มีเรือให้เช่าใช้ด้วย
ว่าต่อที่สุดในโลกอ่ะ
เยอะมาก ทำอะไรผลิตน้ำผลิตไฟฟ้าผลิตน้ำประปาทำสวนปาล์ม ทำเหมืองหิน มีอะไรไม่ทำบ้างดีกว่าครับนี่คือยอดนักธุรกิจแล้วครับ อย่างนี้ไม่บอกว่าที่สุดในโลกก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วครับนายพลทุกวันนี้เนี่ยผมยังไม่รู้เลยมีกี่คน